ssudjai สวัสดีครับ ssudjai มีทำช่อง YouTube เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่มีผู้ติดตามนะครับ เป็นช่องที่ชื่อว่า Crypto Share นะครับ ก็ ชื่นชอบ crypto อยู่นะครับ ก็เลยไปอยากจะทำช่องแชร์ข้อมูลข่าวสารที่ตัวเองทำอยู่นี่แหละนะครับ ให้เพื่อนๆ ให้ทุกคนได้ ได้ได้รู้ได้เห็นเหมือนกันนะ มีอะไรใหม่ๆที่ผมไปเจอมา ผมก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้ได้รู้ได้ได้รู้เผื่อว่าสนใจเหมือนกันเนาะ วันนี้ผมมีแอปอยากมาแนะนำนะครับ เป็นแพลตฟอร์ม ประมาณ crypto โซเชียลประมาณนั้นนะครับ ก็เป็น แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า ถ้าออกเสียงไม่ผิดน่าจะเป็น Appics นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ สมัยก่อนเนี่ยเคยอยู่ใน Steam It นะครับ ก็เป็นเหมือนชุมชนชุมชนหนึ่งใน Steam นะครับ แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนเว็บบล็อกนะครับ ที่เอาไว้โพสต์นะครับ แล้วก็ได้รับเหรียญเป็นเหรียญ Steam นะ สมัยก่อน แล้วก็พัฒนาเรื่อยตลอดมานะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น เหมือนเหมือนผมไม่แน่ใจว่าสร้าง chain เป็นของตัวเองหรือเปล่า ไม่ไม่น่าใช่นะ ก็ประมาณทำเป็นเว็บแล้วก็มีการ ได้รับเป็น crypto นะครับ ไม่รู้เป็นเหรียญมีมหรือเปล่านะครับ มันก็จะชื่อว่าเหรียญ เหรียญชื่อชื่อเป็นแพลตฟอร์มเขานี่แหละนะตอนนี้ผมก็กำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็มี ไป list อยู่บนกระดานเทรดแล้วนะครับ มีการซื้อขายแล้วนะ เเดี๋ยวนะ ผม ผมจำไม่ได้ว่า ว่าเขาไป list อยู่กระดานไหนนะ ตอนนั้นผม ผมอ่านนั่นแหละ สมองผมจำไม่ค่อยได้ อืม น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ นี่นะครับ Probit Global นะ แต่ผมพาไปดูก่อน ผมพาไปดูที่มาที่ไปของเหรียญพาไปดูเหรียญก่อนว่ามันมี list อยู่จริงไหม เดี๋ยวนะ ตอนนี้มันกระเป๋าตังค์ผม แอป นี่นะครับ Appics นะครับ ก็มี มีมีมีเทรดมี list อยู่ที่นี่นะครับ คู่เหรียญเขาเป็น ไหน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  Steam เบลอไฮ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ Appics Appics ไอ ซี เอส นี่นะครับ K เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ ราคาเหรียญอยู่ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าเก้า ยู เอส ดี ที นะครับ บวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใน ใน ในตอนนี้ที่กำลังลงอยู่แต่กลับบวกนี่ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย อูไฮก็เหมือนกันนะครับ อูไฮเนี่ยผมก็ ก็เล่นอยู่เดี๋ยวแนะนำไปรอบหน้านะ อันนี้เอา Appics มา บอกเล่ากันก่อนนะครับ ก็มาดูกันนะครับตัวแพลตฟอร์ม ตอนนี้ผมดาวน์โหลดตัว White Paper ของเขาแล้วมานั่งใช้ Google Translate แปลนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ถ้าผมแปลเสร็จแล้วเนี่ย ก็พยายามจะทำให้มันเข้าใจง่ายนะ อ่านแล้วเข้าใจง่าย แล้วก็ผมก็ต้องทำความเข้าใจกับมันด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้เรื่องด้านภาษาเลย ใช้ Google ในการช่วยทำตลอด อันเนี้ยนะครับก็คือแอป Appics นะครับ มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ อืม มัน จะคล้ายๆกับ กับเว็บโซเชียล crypto โซเชียลหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ มันจะหน้าหน้าตาคล้ายๆประมาณนี้นะครับ และสังเกตเลยนะครับ จาก จากซ้ายไปขวานะครับ ซ้ายมือบนสุดที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีโพสต์ไป แล้วก็มีคนมากด โหวตให้นะครับ อ่า สองคนนะครับ ก็ด้านขวามือก็ชื่อแอปนะครับ ขวามือก็โปรไฟล์เรานะครับ อ่า ส่วนหน้านี้น่าจะเป็นฟีดนะครับ ที่เราติดตามใครไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมาโชว์โชว์ให้ คนนี้นะครับที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นเหมือน เอ่อ ambassador ของประเทศไทยเรานะครับ ที่เขาดูแลชุมชนไทยเรานะครับ น่าจะชื่อโทมัสนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นคน dedicate หรือมอบหมายพลังให้ผมนะครับ หนึ่งพัน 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 เอ พี เอส นะครับ อ่า หนึ่งพัน เหรียญเขาอะนะครับ เป็น เป็นเหมือน power นะครับ เอาไว้โหวตให้กับเพื่อนๆนะครับ ขวามือนะครับ ไอ้สามจุดเนี่ยก็คือเป็นช่องทางในการแชร์ออกได้นะครับ เวลาเราโพสต์เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถแชร์ออกได้ตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Messenger Instagram Twitter นะครับ WhatsApp ก็มี นอกจากนี้ก็ยังมีอื่นๆอีก ซึ่งข้อดีที่ผมชอบเลยก็คือผมสามารถแชร์ออกไปที่ อูไฮ ได้ด้วย นะครับ เนี่ยออกไปที่ ไลน์ ได้นะครับ อืม อ่า มี อี เค ซี ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะ Boss I อะไรเนี่ย ไอตัวสีฟ้าๆกลมๆเนี่ย อันนี้ผมก็ลองกำลังลองอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถแชร์ แชร์ออกไปหลายที่ อันนี้ช่องทางนี้ผมยังไม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติมสักเท่าไหร่นะครับ ว่าผมสามารถแชร์ออกไปยังโซเชียลมีเดียที่ผมมีอยู่อื่นๆได้อีกช่องทางไหนบ้างนะครับ อ่าโอเคครับ ก็เนี่ยก็คือช่องทางในการแชร์อ่าแต่ละโพสต์แต่ละ แต่ละโพสต์ที่เราโพสต์ลงไปนะ การโพสต์วิธีการโพสต์ก็ง่ายๆนะครับ อันเนี้ยรูปที่เราโพสต์นะครับ แล้วก็ลงมาเลยนะครับ สามสิบแปดโหวตนี่ก็มีคนมาโหวตให้เรา สามสิบแปด คนนะครับ อันนี้เป็นมูลค่า โพสต์นี้นะครับ ว่ารายได้อยู่ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มทำนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละโพสต์เนี่ย มันจะได้เต็มไหม เพราะว่าอย่างอย่างแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มที่ผมเล่นเนี่ย มันก็จะ มันจะอะไรตัดทอน อ่าสมมุติว่าเราได้ร้อยนะครับ อย่าง Steam เนี่ยเราได้ร้อยเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งอ่าครึ่งหนึ่งคือให้เรา แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่งที่ให้เราเนี่ยออกเป็นเหรียญ Steam เหรียญ Power เหรียญอะไรพวกนี้อีก ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเขาก็จะไปแบ่งเพื่อดูแลในในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ แบ่งไม่ว่าจะเป็นของพวก Developer หรือ โครงการอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะใช้ แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่มันก็จะเป็น แบบกำไรหรือปันผลในส่วนของทำเป็นพูลเป็น เป็นเหมือน เขาเรียกประมาณว่าเทียบเคียงก็สหกรณ์มั้ง หรือหรือเปล่านะ คือประมาณว่าเอาเอาในส่วนที่ที่แบ่งห้าสิบไปแล้วอ่าอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรืออะไรเนี่ยเอาไปแบ่งกับพวกทีมงานนะครับ ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเอามาเป็นการตลาดให้กับแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือเหมือนว่าเอายอดไปรวมกันนะครับ เสร็จแล้วก็ปันผลออกมานะครับว่าเราเนี่ย โหวตไปยังไงช่วงเวลาอะไรเงี้ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ มันก็จะตกถูกตีคืนกลับมาให้เรานะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้ก็ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ เพราะมันมันมีจุดกำเนิดมาจาก รูปแบบเดียวกัน ก็คือเวลาเราโหวตเนี่ย เราโหวตให้คนอื่นเขา เราให้ตังค์คนอื่นเขา คนอื่นเขาก็แบ่ง ตังค์ที่เขาได้ในส่วนของที่เขาได้เนี่ยมาให้เรากลับคืนมาอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือ พูด ง่ายๆว่าก็มีแต่ได้นะครับ อืม ก็มีแต่ได้ เสีย อ่า ถามว่ามีเสียไหม เสียก็คือเสีย เสียเวลาในการโพสต์หน่อยนึงนะครับ จากนั้นก็มีแต่ได้ย้อนกลับมานะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เลื่อนลงมาก็จะเป็นเหมือนแคปชั่นของเรานะครับ ว่าเราโพสต์อะไรก็ไป แล้วก็มีการใส่แท็กนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ สำหรับว่า อ่า ใครที่ อ่า เข้ามาดูแล้วถูกใจนะครับ ชอบนะ ก็อาจจะ มาคอมเมนต์นะครับ อ่ะ อันนี้ผมขออภัยนะ ขอเป็นภาษาไทยนะครับ น่าถามมาก นี่ เรา อยู่ในยุคสมัยที่มันมันสามารถใช้เครื่องมือในการแปลได้บางทีอ่ะถ้าเราไม่มั่นใจเรื่องของภาษาของเรานะครับเราก็ภาษาไทยดันภาษาไทยไปเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ใช้มุกนี้ตลอดนะครับก็เขาถ้าเขาอยากรู้ว่าเราพูดถึงอะไรเดี๋ยวเราเขาก็ไปแปลเองนะ แต่ถ้าเราอยากอำนวยความสะดวกให้เขาเราก็แปลเราก็เหมือนเอาคัดลอกไปนะครับแล้วก็ไปที่ เอ่อ translate นะครับ แปลก็ได้อ่ะนี่นะครับ วางเลยจวดอ่ะนี่น่าทาน ปึ๊บ ก็ก็ย้อนกลับมาอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆอ่ะมีภาษาไทยด้วย อ่า มีอีโมจิด้วยไหมอ่าโอเคแล้วก็ส่งนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเวลาเราคอมเมนต์ อ่า นี่นะครับ ส่วนเวลาการวิธีการโหวตนะครับ เดี๋ยวในเรื่องของ White Paper นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างก็พยายามจะเล่าเรื่อยๆนะครับทำความเข้าใจเรื่อยๆส่วนผมเองผมก็พยายามทำความเข้าใจแพลตฟอร์มเรื่อยๆแล้วก็เอามาเล่า นะก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่า อืม เราจะต้องไปศึกษาเองเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกผมเอามาแชร์นะครับสิ่งที่ผมแชร์มันอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องภาษาเรื่องการทำความเข้าใจของผมเนี่ยมันมันอาจจะไม่ถูกต้อง นะแต่คร่าวๆที่ผมทำแล้วเออผมก็เอามาแชร์ นะวิธีการโหวตนะครับก็คลิกไปที่สามเหลี่ยมนะครับเนี่ยมันก็จะมีแล้วเราก็ลากออกมานะครับอ่าโหวต ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถึงลากมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็ดันขึ้นนะครับอันนี้คือ voting โหวตให้เขาแล้วนะครับ เนี่ยวิธีการ ง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ การทำงานการ เล่นนะครับอ่ะ ก็อย่างที่ที่ผมบอกผมก็จะมีช่องไอ้มีกลุ่มใน YouTube เอ่อ Facebook ด้วยนะครับตั้งชื่อว่า โพสต์ เล่นๆให้เป็นรายได้ เออหรือไม่ก็โพสต์เล่นๆให้ให้ได้ตังค์อะไรประมาณนี้แหละเออจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่ะผมลองแชร์ของ ของคุณโทมัสนะครับไปที่ไปที่กลุ่มนะดูนะนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูกลุ่มผมที่ที่ผมสร้างไว้นะครับสามารถเข้าไป ไปพูดคุยกันได้นะครับที่นั่นนะครับเอามาแชร์กันนะอ่าโพสต์เล่นๆให้เป็นรายได้นะครับอันนี้เลย นี่นะครับ นี่อ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าน่าทานไหมครับ อืมแล้วเราก็กดโพสต์ออกไปได้เลยนี่แค่นี้นะ ส่วนอย่างอื่นนะครับวิธีการโพสต์นะครับ วิธีการโพสต์เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อเดี๋ยวคลิปยาวไป ก็ค่อยเล่าไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ หน้าตาแพลตฟอร์มก็คร่าวๆนะครับ เครื่องหมาย ค้นหานะครับ search นะครับก็สามารถ ดูโพสต์ที่มัน ยอดนิยมอยู่นะครับ กำลังยอด กำลังอะไรอะ เป็นที่ ยอดนิยมอยู่ตอนนี้อะไรประมาณนี้โพสต์ใหม่ตอนนี้มีโพสต์ใครของใครนะครับอ้าวมีของคนไทยด้วย มีจากประเทศไทยใครโพสต์เนี่ยอ๋อ ก็ตาโทมัสอีกนะครับ ก็ ผมไม่แน่ใจ การการโหวตไม่ใช่ว่าโหวตได้ไม่อั้นนะครับ มันมีเหมือน เหมือนกำหนดว่าพลังจะลดต่ำลงเท่านั้นเท่านี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องพักไว้ก่อนแล้วค่อยมาโหวตทีหลังอีกนะครับเพราะว่าถ้าโหวตไม่บรรยะบรรยังจริงแล้วมันไม่ไม่สามารถทำได้นะ มันก็จะทำให้พลังหมด หมด หมดแล้วก็เหมือนรอการชาร์จใหม่นะครับมันก็มีช่วงระยะเวลาไม่งั้นมันก็จะ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนเฟ้อ ครับ มันก็จะเหมือนการไร้ค่าโหวตโหวตเรามันจะไร้ค่าไปนะครับ ก็ อันนี้ search นะครับอันนี้ก็เข้ามาที่อ่าเราจะโหวตรูปภาพเอ้ยเราจะโพสต์รูปภาพของเรานะครับ นี่ก็เลือกสามารถเลือก จะโพสต์อะไรก็ได้นะครับแกลเลอรี่จากรูปภาพนะครับ ถ่ายแล้วก็โพสต์ก็ได้นะครับ ก็จากวิดีโอนะครับขณะใช้เรือ ถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์ก็ได้นะครับ มาที่ขวามืออันนี้ก็คือ หน้าเหมือนหน้าโปรไฟล์เหมือนหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ตอนนี้ appics ของผมเนี่ยก็คือเหมือนเหรียญเนี่ยแหละเหรียญที่เราเราเล่นอยู่แพลตฟอร์มที่เราเล่นอยู่แล้วก็ได้รับเหรียญเนี่ย appics นะครับตอนนี้ผมมีทางคุณ อะไรเนี่ยซานูนิอะไรนี่แหละ แต่ชื่อในใน Facebook เขาเหมือนจะชื่อโทมัสนะครับอ่า delegate ให้ผม หนึ่งพัน อ่า ผมก็สามารถที่จะไปโหวตให้กับเพื่อนๆได้ตอนนี้อยู่นะครับ แต่ผมก็ได้รับกำลังโพสต์แล้วเพื่อกำลังรอรอเหรียญที่จะเข้าเข้าในใน wallet ของผมเนี่ยอยู่นะครับ คืออันเนี้ย เขาโพสต์หนึ่งครั้งนะครับ จะมีอายุที่จะรอรับโหวตได้ รอรับเหรียญได้เนี่ยหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับ ก็คือ สามสิบ วัน นะครับ ก็คือโหวตเราสามารถสร้างรายได้ได้ภายใน สามสิบ วัน ซึ่งจะต่างจากแพลตฟอร์มที่ผมเคยเล่นก็คือไม่ว่าจะเป็น Steem ไม่ว่าจะเป็น Hive นะครับ มีอายุการ สร้างรายได้เนี่ยแค่แค่เจ็ดวันนะครับ อันเนี้ยมันจะยาวหน่อยนะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้นานนะครับ ก็นู่นละเป็นเดือนกว่าจะเงินจะเข้าสำหรับโพสต์แรกนะครับ ก็มารอดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ารูปแบบการสร้างรายได้ของเขาเนี่ยมันมีอะไรยังไง ก็ คร่าวๆเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวไว้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าเพิ่มเติมอีก เอ่อ อย่างหน้าแดชบอร์ดเนี่ยก็จะมีฝั่งซ้ายนั่นก็ power up นะครับ ฝั่งขวาคือ power down นะมันเราสามารถที่จะไปกดดาวน์โหวตคนอื่นได้แต่ไม่แนะนำนะครับ เอ่อเรื่องของสายฟ้า อ๋อ สายฟ้าเนี่ยก็คงน่าจะเป็นเรื่องของการ delegate power คือถ้าเรามี power เยอะนะครับ แล้วเราไม่ได้ใช้งาน เราไม่ได้โหวตให้ใครอะไรเงี้ย เราสามารถ delegate ให้กับคนอื่นได้ เพื่อที่จะได้ได้รับรายได้จากการ delegate ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนอ่าส่งให้ใครนะครับ เท่าไหร่ มี power อยู่เท่าไหร่นะครับ ส่งให้ใคร wallet ไอ ดี นะครับ จำกัดเลยหรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นะครับ จำกัดไว้ ว่าจะเหมือนให้มันดึงกลับมาภายในเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็ได้ อ่า delegate อันนี้คืออะไร อันนี้คือส่งนะครับ คือเราก็สามารถโอน โอนเหรียญนะครับได้ ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนที่มีเหรียญแล้ว แล้วตอนที่อยากโอนออกเนี่ย ทดลองโอนออก เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ผมได้ รับของฟรีเข้ามานะครับ คุณโทมัสเขาให้ยืมพลังมานะ เอ่อ มูลค่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง ยู เอส ดี อ่า พลัง appics ที่เขามอบหมายมาให้ หนึ่งพัน appics เนี่ย ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยู เอส ยู เอส เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า มูลค่าอยู่ มูลค่าดอลลาร์หรือมูลค่าอะไรนะครับ มูลค่าของเหรียญ เหรียญ เหรียญ ยู เอส ดี ที หรืออะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน มันเหมือน มันมี มันมีคู่เทรดอยู่ก็คือมี appics ก็คือ appics appics เนี่ย กับ กับ ยู เอส ดี ที ที่ Probit นะครับ เอ้ย บี ที ซี ดิ นะครับ บี ที ซี อ่าอันนี้โชว์เป็นรายได้ไอ้โชว์คู่คู่ คู่เทรดไอ้เป็น ยู เอส ดี ที ก็เลยงงๆอยู่โอเค เอาละก็ก็ประมาณนี้สำหรับไอ้เจ้าแพลตฟอร์มนี้นะครับคือก็เอามาเล่าเอามาแชร์ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยๆเล่ากันไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับเท่านี้ครับสวัสดีครับ